สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ตาทำน้ำพริกแกงเขียวหวานจ้ะ นี่เพิ่งทำเสร็จเลย เครื่องปรุงก็ถ้ามีพร้อมก็ตำเองกันเลยดีกว่านะคะ น้ำพริกจะได้อร่อยหอมๆเครื่องแกงเนาะ ถ้าไปซื้ออย่างว่าก็ไม่อร่อยเท่าที่เราทำเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่จะทำน้ำพริกแกงเขียวหวานกันเลยค่ะ มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันถ้าหาได้ก็ทำเองดีกว่านะจ๊ะ Hi everyone, welcome back to Tukata Thai Kitchen. Today I'm gonna show you how to make the curry. It's green curry. You know, it's popular in Thailand. The food is curry. So this is a green curry. If you're interested how to make, I show you how to make it. Let's get started. มาดูส่วนผสมนะคะ ที่จะทำน้ำพริกแกงเขียวหวานของเราก็จะมีพริกสีเขียว อันนี้เป็นพริกขี้หนูสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าสีเขียวเช่นกัน แต่ที่นี่ไม่มีก็เลยใช้พริกที่เป็นคล้ายๆกันเขาเรียกฮาลาปิโนนะคะ ที่เท็กซัสจะมีเยอะ แล้วมีรากผักชีไม่มีก็เอาก้านนะคะ มีข่าตะไคร้นะ แล้วก็มีผิวมะกรูด หอมกระเทียม พริกไทยขาว เกลือ กะปิ อันนี้เป็นลูกผักชียี่หร่าคั่วแล้วนะคะ แล้วก็ตำ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ จะได้หอมๆนะคะ แค่นี้เอง The ingredient green chili, this like a bird chili. Everything have to be green. That's meaning is make green <laughs> curry. It could be green. This one I use the jalapeno because it's green also, so I would like to have a more color, so I use the jalapeno and cilantro stem, lemongrass, galangal. This kaffir lime fruit is peel, salt, white pepper, shallot, garlic. This one is roasted cumin and roasted cilantro seed. I mix together and ground it. Shrimp paste, salt. That's all ingredient to make the green curry. So let's get started. อย่างแรกเลยตำพริกไทยก่อนนะคะ ใส่ข่าเลยค่ะ Galangal ตะไคร้ lemongrass แล้วก็ตำของแข็งก่อนนะคะ The next kaffir lime peel ผิวมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำ garlic ใส่กระเทียม แล้วก็ตำ ตำไปเลยค่ะ มีแรงตำตำไป หอมแดง shallot ตำของแห้งแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูเขียว Chili bird, bird chili, green chili. Oh my god, that's too much. It's okay, I like spicy. เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตำ โอ้ครกเต็มครกเลย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะละเอียด เดี๋ยวขอตำก่อนนะคะ มาใส่สีเขียวเข้าไปอีก Jalapeno pepper ใส่พริกชี้ฟ้าเลยค่ะ เพิ่มความเขียว ค่อยๆใส่ เดี๋ยวจะตำยาก ใส่รากผักชีนะคะ หรือว่าไม่มีก็ก้าน วันนี้ใช้ก้านนะคะ cilantro stem แล้วก็ตำ อู้สีเขียวไปหมด สุดท้ายก็ใส่ลูกผักชียี่หร่านะคะ ที่เราคั่วแล้วก็ตำไว้แล้วนี่ Cumin seed and cilantro seed is roasted. เสร็จแล้วจ้าน้ำพริกแกงเขียวหวานหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เก็บเอาไว้ได้นานเลยนะคะ ถ้าใส่ช่องแช่แข็ง วันนี้ทำไว้เยอะเลย เดี๋ยวจะใส่ขวดโหลแล้วก็ใส่แช่ช่องแข็งไว้เลย เวลาจะรับประทานก็เอาออกมานะคะ แล้วก็ทำแกงได้เลย เสร็จแล้วแค่นี้เอง วิธีการถ้ามีเครื่องปรุงพร้อมก็ทำกันเลยนะคะ ทำเองดีกว่าอร่อยกว่าแน่นอน ถ้าชอบวิดีโอนี้กันก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ This is homemade green curry paste. It's well done. So I know you have a hard time to find the ingredients, so I recommend you to buy the chili paste at the Asian store. It's much better. It tastes the same, but if you make at home like me, it's homemade, it's much better. Tastes better and yummy. So I hope you guys like this video. Please share this video to your friend and come back to visit my channel. I will have more recipe every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.